สวัสดีนะคะเพื่อนๆ <laughs> วันนี้ทานข้าวกับพี่พลอยอีกแล้วนะคะ ทานข้าวกับพี่พลอยนะคะ วันนี้นะคะพี่พลอยวันนี้พี่พลอยได้กับข้าว อืม เป็นน้ำพริก น้ำพริกอ่า สะเดาอีกแล้ว <laughs> มีสะเดานะคะ แล้วก็มีปลาปลา ปลาสลิดทอดตัวใหญ่ๆเลยนะหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกเนาะ อันนี้เป็นน้ำพริกปลาทูนะ ไม่ใช่น้ำพริกกระเดาอะไรนะ เป็นน้ำพริกปลาทูนะคะ น้ำพริกปลาทูนะคะ <laughs> เพราะพี่พลอยไม่เอาน้ำปลาหวานนะคะ ค่ะ แล้วก็มีผักผักเยอะเลยนะคะ ผักนะคะ แล้วมีข้าวเปล่าเนาะ <laughs> แล้วก็ก็วันนี้โอ้กล้วยกล้วยกล้วยได้กล้วยมาใหม่หวีหนึ่งวันนี้นะคะ กล้วยนะคะ มีสุกบ้างไม่สุกบ้างผสมกันได้มาใหม่ ของเมื่อวานนี้หมดแล้วเหลืออีกลูกหนึ่ง <laughs> แต่กินก็หมดละ นะคะ เพื่อนๆนะคะ ค่ะ แล้วก็ได้ขนมโบราณ ได้ขนมโบราณ คือเขาบอกว่าขนมเบื้องเขาว่างั้น ไม่ไม่ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรเนาะแต่สมัยก่อนเขาเรียกจะเป็นเรียกขนมถังแตกเขาบอกนะสมัยก่อนอะ ขนมแบบเนี้ยเขาเรียกขนมถังแตก แต่พี่พลอยก็เนี่ยพี่พลอยก็ไปเห็นเมื่อเช้านี้นะคะ เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวทานด้วยกันนะคะ ได้เยอะแยะเลยนะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวทานกับพี่พลอยนะคะ เออน้ำเปล่า <laughs> ได้เยอะเลยเนาะค่ะ ได้เยอะเลยเนาะ ค่ะ หาข้าวหาปลากันมาทานกับพี่พลอยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ทานด้วยกันเนาะทานด้วยกันนะคะ ก็เนี่ยอาหารพี่พลอยก็ไม่มีอะไรมากนะคะพี่พลอยชอบทานผักน้ำพริกพี่พลอยอะ ปกติแล้วผักน้ำพริกนี่พี่พลอยจะไม่ค่อยพลาด เพราะว่า จะวันสองวันเนี่ยจะทานครั้งหนึ่งแล้วพี่พลอยอะไม่รู้เป็นยังไงนะ พี่พลอยจะเป็นชอบชอบแบบเนี้ย <laughs> นะคะ เดี๋ยวก็ทานด้วยกันเนาะ หักเอา <laughs> หักกัน เอามีดก็ได้ เอามีด เอามีดหั่นดีกว่า น้ำพริก น้ำพริกร้านนี้พี่พลอยชอบ <laughs> เพราะพี่พลอยว่าก็ทำอร่อยดี สะเดา <laughs> ไม่รู้นะพี่พลอยชอบเนาะ มันพี่พลอยว่ามันอร่อยดีอะ ปลาก็อร่อยนะคะ ตัวใหญ่ด้วย ตัวละสามสิบห้าบาท <laughs> ตัวละสามสิบห้าบาท <laughs> พี่พลอยไม่เคยทิ้งนะคะเนี่ย พี่พลอยทานหมด แต่ว่าก็ไม่ได้หมดเลยทีเดียวนะ <laughs> เพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งให้พี่พลอยนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่าถ้าเข้ามาหาพี่พลอยแล้วก็ไม่ผิดหวังนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยกลับไปแน่นอนค่ะ เพื่อนๆนะคะ เวลาเข้ามานะคะ เอาบ้านจริงเข้ามานะคะ เอาบ้านจริงมาเม้นนะคะ อย่าเอาบ้านเล็กๆมาเม้นนะ ว่าแบบถ้ามันนั้นมันจะค้นหาลำบาก เอาบ้านจริงมานะคะ อร่อยเนาะ อร่อยจริงๆไม่ผิดหวัง <laughs> น้ำพริกผักนี่ไม่เคยเบื่อเนาะ เพื่อนๆว่าไหมพี่พลอยได้ชอบ เพื่อนๆนะคะ คลิปนี้ถ้ายังไงแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะคะเดี๋ยวพี่พลอยจะขอทานข้าวก่อนต่ออีกนิดนึงเนาะ ทานข้าวต่ออีกนิดนึงนะคะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ อร่อยอร่อย <laughs>